สิ่งที่คุณควรรู้ในเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะคะ แต่สิ่งใดก็ตามนะคะ ในคลิปนี้ที่พี่ไพ่เขาเตือน ก็อยากให้คุณระมัดระวังนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้กันนะ อ่ะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็น The Star ค่ะ ใบที่สองนะคะ เป็น The Magician นะ ใบที่สามนะคะ เป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนราศีกุม พลังงานของคนเกิดวันพุธนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่เกิดในธาตุน้ำค่ะ ดูจากพลังงานหลักประจำตัวของคุณแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวของคุณเองน่ะ เป็นคนที่ชอบขอพรนะคะ อ่า เพราะว่ามันมีไพ่ของการขอพรขึ้นมานะ แล้วตัวของคุณน่ะก็เป็นคนที่ไม่เคยหมดความหวังนะคะ ไม่เคยขาดกำลังใจนะคะ ตัวของคุณเองน่ะมักจะมีอะไรนะคะ เข้ามาแล้วพลิกสถานการณ์ได้เสมอ แล้วก็ในบางครั้งอะค่ะ มันก็ดูเหมือนกับว่าคุณเองก็คือใช้ชีวิตแบบสบายๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่อยากที่จะกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากมายนะคะ ถ้าอะไรที่คุณมองแล้วคุณรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะทำมันได้สำเร็จ คุณจะทำสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจ แต่ถ้าหากว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณประเมินแล้วนะคะว่า อ่า มันอาจจะไม่สามารถนะคะ ที่จะทำได้สำเร็จจริงๆ คุณก็อาจที่จะวางมันเอาไว้ก่อนนะคะ ตัวของคุณเองน่ะจะเป็นคนที่เรียกว่ามีความสามารถหลากหลายนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็มีความขี้เบื่อได้ง่ายเหมือนกันนะคะ กับบางสถานการณ์ หรือว่าบางทีนะคะ อย่างที่บี อย่างที่บีพูดไปตั้งแต่แรกนะคะ ว่าตัวของคุณเองนะคะ ชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ชอบกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากมาย คุณก็อาจที่จะเหมือนกับว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป อ่ะ มันเป็นประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะ ขึ้นมาถึงสองใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ ก็เรียกว่าตัวของคุณน่ะรู้สึกว่า คุณพึงพอใจนะคะ แล้วก็ยอมรับได้กับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น นี่คือพลังงานหลักของคุณนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูจากไพ่ Oracle นะ คลิปนี้บีจะใช้ไพ่ Oracle ทั้งหมด สาม สำรับนะคะ ในการเปิดนะคะว่าอะไรนะคะคือสิ่งที่คุณควรที่จะรู้นะคะ สำรับละ ห้า ใบนะ อ่ะ มาดูกันค่ะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกกับเราว่าอย่างไรใบแรกเราได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เนี่ยบีว่ามีคนไปขอพรมาจริงๆนะ เราก็มีคนไปขอท้าวเวสสุวรรณมาด้วยนะคะ อ่า เราก็อาจจะมีคนไปขอเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องที่ดิน เรื่องขายที่ขายทางอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ของทรัพย์สมบัติขึ้นมาด้วยนะคะ มีไพ่สิโรราบนะคะ มีไพ่สติปัญญาขึ้นมานะ แล้วก็มีไพ่พลิกแพลงนะคะ เนี่ยมันคือตัวตนของคุณเลยนะ คุณนะคะเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งนะคะ แล้วตัวของคุณน่ะ อย่างที่บี้บอกไปแหละเนาะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากมาย อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด แล้วก็มาเอ่อหาวิธีแก้ไขในภายหลังนะ คุณจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องบอกว่าตัวของคุณเองน่ะ มักที่จะพลิกสถานการณ์ได้ตลอดจริงๆนะคะ อ่า มาดูจากไพ่ชุดที่สองนะคะว่าเขาจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเปิดครบแล้วทั้งสามสำรับนะบีจะอ่านให้ฟังทีเดียวอะนะคะ ไพ่หมายเลขห้าสิบแปด หมายเลขห้าสิบห้า มีไพ่เตรียมความพร้อมด้วยนะ อ่า ไพ่หมายเลขสิบห้านะคะ ไพ่หมายเลขหกสิบเอ็ด อ่า หมายเลขแปดสิบเก้า โอเค สำรับสุดท้ายนะ ไพ่หมายเลขสามสิบห้านะคะ หมายเลขสามสิบเจ็ด หมายเลขห้าสิบเจ็ด อ่า หมายเลขเก้าสิบสองนะคะ แล้วก็หมายเลขเก้าสิบสี่ โอเค อ่ะสิ่งที่คุณควรรู้ในเวลานี้นะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่าใครไปขอพรมานะคะ ใครไปอธิษฐานมาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ อ่า การขายบ้านการขายรถนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบางอย่าง ที่ตัวของคุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วในตอนนี้ตัวของคุณน่ะอยากจะจัดการให้มันเสร็จสิ้นนะคะ ไพ่นะคะก็เลยออกมาบอกว่า ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะขายนะคะ เอาเรื่องขายก่อนนะ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะขาย คุณอย่าเพิ่งรีบในการที่จะขายมันซะทีเดียว อืม เพราะเนื่องจากว่าไพ่ที่เกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะ มันมาต่อด้วยไพ่ของการที่เรียกว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ แล้วไพ่ในชุดที่สามเนี่ย ก็มาเจอไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ บิ๊กก็เลยมองว่าอย่าเพิ่งรีบที่จะขายในตอนแรก นะคะ ให้คุณพิจารณาก่อน อ่า ให้คุณพิจารณาก่อนนะคะว่า ราคาที่คุณตั้ง กับ สิ่งที่เขาเสนอมา คุณพึงพอใจไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค คุณยังไม่พอใจ มันกดราคากันมากเกินไป ให้คุณรอก่อนนะคะ อ่า ให้คุณรอก่อน คุณอย่าเพิ่งขายซะตั้งแต่ทีแรกนะคะ ให้รอก่อนค่ะ เพราะคุณจะสามารถขายได้ตามราคาที่ตัวของคุณเองนั้นพึงพอใจ แล้วราคาไม่ต่ำจนเกินไป ในเรื่องของการขาย ส่วนใครที่ต้องการจะซื้อเพิ่มนะคะ ไพ่ก็บอกว่า อ่ะ ซื้อเพิ่มเนี่ยก็ให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะซื้อบ้านก็ดูให้ดีๆ ตรวจตาให้ดีๆ ว่ามันมีอะไรต้องซ่อมไหม มีอะไรต้องบำรุงไหม มีอะไรเป็นประเด็นไหม ข้างบ้านเป็นยังไง นู่นนี่นั่น มีจะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่า อ่ะดูให้ดีๆ ถ้าใครจะซื้อเพิ่มประมาณนี้นะคะ แล้วในเรื่องของการงานการเงินนะคะ สิ่งที่คุณควรที่จะรู้ในตอนนี้ มันดูเหมือนกับว่าหน้าที่การงานการเงินของคุณนะคะ ยังไงก็ยังสามารถที่จะก้าวไปได้ไกลนะคะ เนื่องจากไพ่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาตรงนี้ก็บ่งบอกถึงความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ยังมีไพ่สีโรราบขึ้นมานะคะ มีไพ่ของสติปัญญา มีไพ่ของการพลิกแพลง อ่ะ แล้วก็มีไพ่ของการตื่นรู้ การหลุดพ้น การเข้าใจ การมองเห็นความจริง การรับรู้นะคะ เรื่องราวบางอย่าง ที่มันอาจจะไม่ยุติธรรมกับคุณนะคะ ตัวของคุณเองนะคะ จะได้รับรู้นะคะ เมื่อคุณรับรู้มาแล้วเนี่ย ให้คุณพิจารณาก่อนนะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าหรือว่ามันเป็นเรื่องหลอก อ่า เพราะว่านะคะ ที่บีพูดไปแบบนั้น มันเป็นเหตุมาจากไพ่ใบนี้นะ อืม เมื่อคุณได้รับรู้ข่าวสารอะไรมาก็ตามจากเรื่องของการงานของคุณนะคะ ให้คุณพิจารณาก่อน อย่าเพิ่งเชื่อซะตั้งแต่ทีแรกเพราะมันมีทั้งคนที่จริงใจแล้วคนที่ไม่หวังดีกับคุณ แล้วด้วยความที่ตัวของคุณเองเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี บางครั้งอะทำอะไรไปก็ไม่ค่อยระมัดระวังรอบคอบสักเท่าไหร่นะคะ คนที่ไม่หวังดีก็อาจจะใช้ความใจดีของคุณนะคะ เข้ามาแล้วก็ให้คุณสูญเสียผลประโยชน์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะคะ เมื่อคุณระมัดระวังแล้ว พี่ไพ่ก็บอกเลยว่ามันจะมีเรื่องราวดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีความสำเร็จแน่นอนค่ะเรื่องของการงานนะคะ การขยับขยายการโยกย้ายนะคะแล้วมันก็จะมีช่องทางใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆอะค่ะ เข้ามาเรื่องของการงานของคุณนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน ถ้าในตอนนี้นะคะ การเงินของใครกำลังติดขัดนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของความอัตคัดขึ้นมานะคะ ความความขัดสนนะคะ ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าหากว่าการเงินของใครนะคะ ติดขัดในตอนนี้นะ พี่ไพ่ก็บอกว่าให้คุณอดทนสักหน่อยนะคะอ่ะให้คุณอดทนสักหน่อย ถ้ามันผ่านเดือนเก้าไปแล้วนะคะ อ่าหรืออีกเก้าเดือนข้างหน้าอ่ะมันมันดูแล้วมันอาจจะนานนิดนึงอะนะคะอ่ะถ้าหากว่ามันผ่านเก้าเดือนไปแล้วนะคะ มันจะมีเรื่องราวดีๆอะค่ะ เข้ามาเรื่องของการเงินของคุณ เพราะว่าในตอนนี้การเงินของคุณน่ะอาจจะเรียกว่ารับซ้ายจ่ายขวาประคับประคองนะคะพลิกแพลงนะคะ ก็เรียกว่าหมุนกันบางทีมันก็อาจจะหมุนไม่ทันน่ะจนทำให้ตัวของคุณเองนะคะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณอาจจะไม่สามารถที่จะประคับประคองหรือว่าผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ แต่สิ่งที่ไพ่บอกมานะคะนั่นคือการที่คุณเองนะคะจะยังสามารถที่จะประคับประคองสถานการณ์การเงินของคุณได้ แต่ว่าในบางครั้งตัวของคุณเองต้องวางแผนรับมือนะคะกับบางอย่างนะคะที่มันอาจจะเข้ามาแบบฉุกเฉินนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการเตรียมพร้อมนะคะในการรับมืออยู่เนาะอ่ะก็ขอให้คุณนะคะรับมือนะคะกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะแต่ถามว่ามันจะเป็นอะไรที่มันหนักหนาไหมมันจะเป็นอะไรที่มันร้ายแรงไหมจากหน้าไพ่มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันร้ายแรงแต่มันจะมาจากการต้องซ่อม ของเสียหายในบ้านนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็อาจต้องได้มีการบำรุงมีการซ่อมแซมหรือแม้กระทั่งร่างกายของเรานะคะหรือแม้กระทั่งสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเรื่องของการเงินนะคะมันก็จะ ค่อนข้างนะคะที่คุณจะต้องวางแผนเอาไว้สักนิดนึงเนาะเพราะว่ามันก็อาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวหรือของคุณเองนะคะเป็นหลักแหละจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะแต่ก็มีในเรื่องของการซ่อมบำรุงแหละเนาะอาจจะเป็นซ่อมบ้านนะคะซ่อมรถอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะไพ่มันออกมาค่อนข้างที่เหมือนกับว่ามีความทรุดโทรมแล้วประมาณนี้นะคะ แล้ว เรื่องอื่นๆล่ะ อ่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณควรที่จะรู้ในเวลานี้นะคะ มันก็จะเป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณเองนะคะ เมื่อทุกๆอย่างอะค่ะที่ตัวของคุณนั้นจัดแจงจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะค่ะ ความสำเร็จมันรออยู่ ความสุขมันรออยู่ ความมั่นคงมันรออยู่แน่นอนค่ะ แต่เพียงแค่ว่าตัวของคุณเองนะจะต้องผ่านสถานการณ์ตรงนี้นะไปให้ได้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยไพ่ใบแรกเนาะอย่างที่บีพูดมาค่ะว่าไพ่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาใบแรกนะคะ แล้วก็มาปิดจบด้วยไพ่ของช่องทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือการขยับขยายการขายอะไรของคุณก็ตามอะค่ะ มันจะมาจากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เรามันจะเข้ามาแล้วพลิกสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้อ่าบางทีอะค่ะ มันอาจจะเร็วนะคะ ก็ได้ค่ะ มันอาจจะไม่ต้องรอถึงเก้าเดือนก็ได้ มันอาจจะเร็วมากกว่านั้นก็ได้อะเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ก็ขอให้คุณนะคะ จงตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ตัวของคุณเองนะคะ อยากที่จะทำในตอนนี้ แล้วแผนอะไรก็ตามที่คุณตั้งใจที่จะสำรองเอาไว้นะคะ ก็จัดการนะคะ ทำให้มันเป็นในรูปแบบที่พร้อมที่จะรับมือจริงๆ แล้วทุกอย่างนะคะ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อ่ามาดูในส่วนของพี่นางฟ้านะคะ โอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยขอให้คุณจงมั่นใจนะคะ เราก็เตรียมความพร้อมรับโอกาสนั้นนะคะ ความสำเร็จ ความสุขนะคะ มันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะในชีวิตของคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวของคุณเองนะคะ จะยอมแพ้กลางทางหรือเปล่านะคะ จะล้มเลิกแล้วก็ละทิ้งกลางคันไหมนะคะ ถ้าหากว่าตัวของคุณเองมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะขอคำแนะนำ อยากที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ กับคนที่เขามีประสบการณ์ คุณสามารถที่จะขอคำแนะนำแล้วขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้นได้นะคะ คุณจะได้รับทางออกที่ดีมากๆในการแก้ไขปัญหาของคุณนะ กับบางเรื่องนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับคุณนะคะ ก็หัดปฏิเสธซะบ้างนะคะ ความสามารถของคุณน่ะมีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าในบางครั้งตัวของคุณเองนะคะ อาจจะไม่ได้แสดงออกไป อ่ะ พี่ไพ่ก็เลยบอกว่าบางทีอะค่ะ มันอาจถึงเวลานะคะ ที่คุณเองจะต้องนำความสามารถของคุณนะคะ ที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้อะค่ะ ออกมาแสดงออกได้แล้วนะคะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะ แล้วสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ เมื่อคุณอยู่ในจุดที่คุณสบายใจ มันจะสามารถคลี่คลายได้ด้วยตัวของมันเองแน่นอน การทำสมาธิ อืม พี่นางฟ้าเขาพูดถึงการทำสมาธินะคะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของคำถามที่มันค้างคาใจคุณนะคะ คำถามที่คุณไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ คำถามที่ตัวของคุณเองรู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจตลอดเลยนะคะ ถ้าคุณมีเวลาพี่นางฟ้าก็แนะนำให้คุณนะคะ นั่งสมาธินะคะ แล้วก็ลองอธิษฐานถามเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบที่คุณต้องการค่ะ อ่ะมาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติมของคุณนะ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า คนที่เกิดวันที่สิบหกนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดค่ะ คนที่เกิดราศีกันนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่หก คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะอ่ะเปิดใหม่นะ เลขหนึ่งค่ะ เลขสามสิบสอง เก้าสิบสาม สามสิบสี่นะคะ แล้วก็สามสิบหก อ่ะเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ กับสิ่งที่คุณควรที่จะรู้ เพิ่มอีกนิดนึงจากไพ่ตัวเลขที่เราเปิดออกมาตรงนี้นะคะ คือไพ่ที่ออกมาเนี่ย มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ชีวิตของคุณนะคะ มันจะถูกปลดล็อกแน่นอนค่ะ มันจะมีบางอย่างอะค่ะ ที่มันจะเข้าที่เข้าทางพอดีนะคะ แม้ว่าคู่แข่งจะเยอะ แม้ว่าจะมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หรือมีคนที่ไม่เห็นด้วยในบางอย่างที่คุณกำลังจะทำอะค่ะ แต่ขอให้คุณจงมั่นใจนะคะ ว่าทุกอย่างที่คุณคิดมาดีแล้ว มันคือทางที่ถูกต้องเสมอ ทุกอย่างที่คุณพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว มันคือทางที่ใช่สำหรับคุณเสมอนะคะ แล้วเมื่อคุณดำเนินไปตามเส้นทางนั้น แม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะโดดเดี่ยวในการเดินทาง อ่ะ แม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะมองไม่เห็นใครเลยนะคะ ตลอดระยะเวลาการเดินทางของคุณนะคะ แต่ขอให้คุณจงมั่นใจว่าทุกอย่างอะค่ะ มันจะกลายเป็นความสุขให้กับคุณนะคะ ในท้ายที่สุดแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จะต้องมีกำลังใจเสมอเหมือนที่คุณเองเป็นคนที่ไม่เคยหมดหวังในตัวเองเลยนะการที่คุณเป็นแบบนี้ละค่ะ มันจึงเป็นการมองโลกในแง่ดีนะคะ การคิดบวก การเติมเต็มกำลังใจให้กับตัวเอง มันจะนำพาคุณนะคะ ไปในจุดที่สมบูรณ์มากขึ้นในอนาคตได้นะคะ นี่คือทั้งหมดของเราในคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ